ถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดากราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันว่าพระองค์ขอจงทรงรับซึ่งภิกษาของหม่อมฉันกับด้วยร้อยแห่งภิกษุทั้งหลาย5 หนึ่งนิดดังนี้ในวันที่7อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูก่อนมหาบพิตร เชื่อว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่ทรงรับซึ่งภิกษาในที่แห่งเดียวกันหนึ่งนิด อันว่าชนทั้งหลายมากย่อมหวังเฉพาะซึ่งการเสด็จมาแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายดังนี้ อันว่าพระราชากราบทูลแล้วว่าถ้าอย่างนั้นอันว่าพระองค์ขอจงทรงส่งไปซึ่งภิกษุรูปหนึ่งหนึ่งนิดดังนี้อันว่าพระศาสดาได้ทรงกระทำแล้วให้เป็นภาระของพระเถระชื่อว่าอานนท์ อันว่าพระราชาไม่ทรงจัดการแล้วว่าครั้นเมื่อหมู่แห่งภิกษุมาแล้ว อันว่าชนทั้งหลายชื่อเหล่านี้รับแล้วซึ่งบาตรจงอังคาสดังนี้ทรงอังคาสแล้วเองนั่นเที่ยวตลอดวันจิต ทรงลืมแล้วได้ทรงกระทำแล้วซึ่งความเนิ่นช้าในวันที่8ก่อนว่าชนทั้งหลายผู้อันพระราชาไม่ทรงบังคับแล้วชื่อในราชตระกูลย่อมไม่ไปเพื่ออันปูล่าซึ่งอาสนะทั้งหลายแล้วยังภิกษุทั้งหลายให้นั่งแล้วอังคาส อันว่าภิกษุทั้งหลายกล่าวแล้วว่าอันว่าเราทั้งหลายจักไม่อาจเพื่ออันดำรงอยู่ในที่นี้ดังนี้ผู้มากหลีกไปแล้ว อันว่าพระราชาทรงลืมแล้วแม้ในวันที่สองอันว่าภิกษุทั้งหลายมากหลีกไปแล้วแม้ในวันที่สอง อันว่าพระราชาทรงลืมแล้วแม้ในวันที่สามในการนั้นอันว่าภิกษุทั้งหลายผู้เหลือลงเว้นซึ่งพระเถระชื่อว่าอานนท์ผู้เดียวนั่นเที่ยวหลีกไปแล้ว เยือนว่าชนทั้งหลายผู้มีบุญมากเป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งเหตุย่อมเป็น ย่อมรักษาซึ่งความเลื่อมใสแห่งตระกูลทั้งหลาย ก็อันว่าสาวกทั้งหลายของพระตถาคตเจ้าแม้ทั้งปวงพูดถึงแล้วซึ่งฐานันดรกระทำซึ่งชนทั้งหลายแปดเหล่านี้คือ อันว่าอัครสาวกทั้งหลายสองคืออันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรอันว่าพระเถระชื่อว่าโมคคัลลานะ อันว่าอัครสาวิกาทั้งหลายสองคืออันว่านางเขมาอันว่านางอุบลวรรณา ในอุบาสกทั้งหลายหนาอันว่าอุบาสกทั้งหลายสอง ผู้เป็นอัครสาวกคืออันว่าคหบดีชื่อว่าจิตตะอันว่าอุบาสกชื่อว่าหัตถกะ ผู้อยู่ในเมืองอาลาวีในอุบาสิกาทั้งหลายหนาอันว่าอุบาสิกาทั้งหลายสองผู้เป็นอัครสาวิกาคือ อันว่ามารดาของนันทมานพชื่อว่าเวลุกันตะกีอันว่านางกุชุตราให้เป็นต้น เป็นผู้มีบุญมากเป็นผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยอภินิหารย่อมเป็น เพราะความที่แห่งบารมีทั้งหลายสี่เป็นบารมีอันตนให้เต็มแล้วโดยเอกเทศ แม้อันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์ผู้มีบารมีอันให้เต็มแล้วตลอดแสนแห่งกัป ผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยอภินิหารผู้มีบุญมาก เมื่อรักษาซึ่งความเลื่อมใสแห่งตระกูลได้ตั้งอยู่แล้วเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งเหตุ อันว่าราชบุรุษทั้งหลายยามพระเถระนั้นผู้ผู้เดียวนั่นเที่ยวให้นั่งแล้วอังคาดแล้ว